แล้วก็แม่จะเรียนกับแม่แมวค่ะ เชิญค่ะ อยากให้ลูกร้องเพลงอวยพรให้แม่สักหน่อย
แม่แมวอ๋อมาแล้วคนสวย
คุณแม่แมวคนสวยกับคุณแม่จะเรียนคนสวยค่ะ เกิดเดือนเดียวกันคือเดือนแห่งความรักค่ะ กุมภาพันธ์
สี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์
สิบสองกุมภา
สิบสองกุมภาวันวาเลนไทน์
ครับผม อ๋อครับผม
เขาเกิดสิบสอง
โอเคอ่าครับ
แม่ลีเต็มที่แล้วนะวันนี้
อ่าแล้วไม่มีเทียนเหรอ
แม่ละไมเอียงหน่อยแม่มาเอียงหน่อย
ต่อทิปแล้วกันนะแม่เนาะ <laughs> มีเทียนก็ต่อทิปเอา
อยากได้คำอวยพรคำร้องจากน้องนันนั่นแหละค่ะ ก็เป็น
ผมไม่พรใช่ไหม
สิริมงคลแล้ว
ขอขออวยพรให้กับแม่นะครับวันเกิดแม่ทั้งสองคนนะครับเนาะขอให้แม่มีความสุขนะครับขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงขอให้แม่อ่า ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเนาะครับเนาะขอให้แม่แม่ขอให้แม่สวยแบบนี้ตลอดไปครับแล้วก็ขอให้ติดตามผมรักผมตลอดไปครับ
โอ้ยลงท้ายสวยจัง จ้า
<laughs>
ลงท้ายสวย
ไม่สวย อ๋อวันเกิดแม่พรุ่งนี้ใช่ไหมโอเคพอดีเลยครับแม่ ทำมาแล้วโอเคครับผม
อ่า Happy Birthday นะคะ
ครับผม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ไป Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ่า เป่าเทียนค่ะ
รอนะครับ
เป่าทิพย์
อ้าวมาเป่า เอามาเกิดแม่ไม่กันเป่าให้ผมเป่าได้กันละ เป่าเองเอาเป่าเลย
อ่า อ่า
อ่าอันนี้คิดว่าเป่าเสร็จแล้วแม่
อ่าพอแล้ว อ่าขอบคุณมากๆนะคะ
อ๋อเขาไม่กล้าบอกอายุใช่ไหมครับอ๋อก็เลยไม่มีเทียน <laughs> ปกติเขาจะมีเทียนเป็นอายุใช่ไหมอ๋อโอเคอันนี้เข้าใจได้เข้าใจได้ เป็นความรักแต่ใช่ไหม
อ่าขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณครับ
แค่นี้ก็ สุดยอดแล้วอ่ะตอนนี้วันนี้นะคะ ก็มีแม่แม่ใหม่ที่ติดตามลูกมาตั้งห้าปี แต่ไม่เคยเจอลูกเลยอ่าก็เลยก็เลยอยากให้ลูกๆได้อ่าถ่ายภาพแล้วก็มอบ ค่ะเชิญค่ะแม่แม่ใหม่ค่ะ
ครับแม่ขอบคุณครับ
แม่สำลิดด้วยค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่ไพบูลย์ไปไหนล่ะแม่ไพบูลย์
เชิญพิเศษเลยค่ะแม่ไพบูลย์
เชิญพิเศษ
เชิญมาคนเดียว
โอเคครับขอบคุณมากครับแม่
อ่าแม่สกลด้วยค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับแม่ที่ส่งมาครับผม
อ่า
ครับผม
แม่อำนาจแม่แม่สกลด้วยนครพนมด้วยนะคะ
มีโอกาสได้ไปเที่ยวบ้านเด้อแม่เนาะ มีโอกาสไปเที่ยวบ้านนะครับ ชาวสกลนคร
แม่อำนาจนี่มาทั้งครอบครัวไหมคะ
ครับผม อ๋อมาแล้วครับแม่อยู่ไหนครับมาเอา
อ๋อแม่สกลอันนี้คือแม่ อันนี้อันนี้แม่ใหม่จากสกลนครค่ะ อ๋อเริงนกทาค่ะยโสธรค่ะ
โอเคครับแม่มาโอเคขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณครับ
อ่าติดตามลูกไปนานๆนะคะ
ขอบคุณครับผม อ๋อแม่ก็กูไม่มาเลยครับมาเลย ขอบคุณมากนะครับ ดีใจมากนะครับที่ได้เจอแม่น้ำเนาะทั้งคนใหม่แล้วก็คนเก่านะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ กำลังใจเราน้ำใจด้วยครับวันนี้ทุกบาททุกสตางค์นะครับแล้วก็สวัสดีไปยังทางไลฟ์นะครับ ทุกท่านนะครับผม
หนู
ครับ
ขอเพลงอิจฉาตายายหน่อยลูกแม่จะรำวง แม่จะรำวง
อิจฉาตายาย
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 จ้ะ
อิจฉาตายาย
เอออยู่บนฟ้าอะไรแม่
ไม่จบแล้วกันนี้
เพลงรำวง